ตอนนี้ฐานจะเสร็จแล้ว โอ้ยนูนขึ้นมา ช้ามาก ไม่ต้องรีบลูก สองเซน <laughs> สิง2 เซนเครื่องปิดหนึ่ง เครื่องพันกว่าบาทนะ ตอนนี้ผมให้เครื่องพันกว่าบาทผม ฉีดโม ได้ทุกเส้นใยแล้วขวดพลาสติกผมก็สามารถตั้งหัวฉีด ได้หมดแล้ว เนี่ยไปที่ตัวเนี้ย เนี่ย GENERIC อันนี้เป็น PLA ตอนนี้ใช้เส้น PLA ที่สั่งฉีดอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็น เส้นอื่นมาที่ตัวเนี้ยแล้วผมปิดแฟลชกัน มาที่อันนี้เป็นเส้นของ PLA อยู่เนี่ยหัวข้อเนี้ย เราต้องดูด้วยว่าเส้นเราอะคือเส้นอะไร อันนี้ใช้เส้น PLA อยู่ปุ๊บ แล้วก็ไปที่หัวข้อแรก เดี๋ยวดูเส้นโอ้โหเส้นมีเป็นสิบสิบเส้นนี้ผมติ๊กที่ PLA เครื่องมันก็จะปรับ หัวความร้อนให้ นะครับแค่หัวข้อแรกเรามาเลือกเส้นนะมี ABS ASA BVOH CPE HIPF เนี่ยมีเต็มไปหมดเลย แล้วก็ดูเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าไอ้เส้นจากขวดพลาสติกอะมันเป็น เส้นตระกูลไหนเดี๋ยวผมต้องไปเข้า Google หาข้อมูล พอได้เสร็จรู้ตระกูลของเส้นละ ก็มาที่ตัวนี้ เข้าระบบเนี่ย เครื่องก็จะปรับได้อีกแต่เราก็สามารถปรับได้อีกมาที่ตัวนี้ อันนี้ทีแรกเครื่องปรับ ของ เส้น PLA ที่200แต่ผมให้สูงกว่าที่เครื่องกำหนดหน่อย5หรือ10เพื่อแบบว่าไงอ่ะ มัน <laughs> สำหรับผมที่ใช้ ฉีดโมอยู่อะมันรู้สึกมันไม่ค่อยดีอะที่เครื่องมันตั้งมาให้แล้วอะ ก็เลยให้มากกว่า5หรือ10นะเพิ่มตัวเลขมา อย่าง200ก็เพิ่มมา10เป็น210อย่าง210ก็เพิ่มมาเป็น215อะไรเงี้ยเพิ่มทีละ10ทีละ5เพื่อให้ความไหลลื่นของการฉีดโม โอเคครับ เนี่ยตั้งหัว ไอ้เครื่องใหญ่อะมันมีกดในเครื่องได้ แต่ไอ้เครื่องเล็กอะมันไม่มีตั้ง เราต้องตั้งในโปรแกรมเนี่ย หัวข้อเนี้ย ตั้งหัวฉีดโมของเส้น แล้วก็เนี่ยไปเลือกเส้น โอเคครับ ได้แล้ว เดี๋ยวให้ไอ้ตัวเล็กมันฉีดโมเส้น PLA เสร็จ เดี๋ยวให้ตัวเล็กฉีดเส้นขวดพลาสติกบ้าง <laughs> โอเคครับ ไอ้ตัวเล็กไม่ยอมแพ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย ดูได้ชัดเลย เล็กมากเลย ได้แล้ว ได้ฐานสองชั้น สองเส้นนี่มันจะเป็นหนึ่ง มันจะฉีดโมมาเท่านี้ สู้ตายสู้พ่อ เรามาดูงานกันนะ แก้ปัญหาได้แล้ว ทำให้ไอ้ตัวเล็กสามารถได้ทุกระบบตัวใหญ่หมดเลย แต่ไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมของจีนที่เขาแถมกับเครื่องมา ผมทำวิธีทำให้ไอ้ตัวเล็กอะสามารถใช้โปรแกรม Cura ได้ โปรแกรม Cura มันดียังไงนะ มันสามารถเอาโมเดลมาครับ อะไรวะ เดลมา โมเดลอะ โมเดลออกมา เนี่ยอะ เดลมา อันหนู เมาส์ไงวะ เนี่ย เนี่ยเมาส์ เนี่ยหนู สมมติโมเดลตัวนี้ ได้หนูปุ๊บ สมมุติเราไม่อยากให้เครื่องสร้าง support เอง เราก็ไม่อยากให้เครื่องสร้าง support ให้ เราก็สร้าง support เอง เนี่ย มีให้เลือกเต็มไปหมดเลย ซื้อก็ได้หรือฟรีก็มี หรืออยากมีโปรแกรมอะไรเต็มไปหมดเลย Cura เนี่ยคุณเข้าไปดูใน store ในร้านค้าเน็ตผมไม่ได้ต่อเน็ตเข้าไปเนี่ย มันมีระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอะไรเต็มไปหมดเลย ทำให้โปรแกรมเราหลากหลายมากขึ้นนะใช้กับเครื่อง CNC เรา แต่เครื่องจีนมันตายตัวมันไม่สามารถ อันนี้มีหลากหลายเลย ผมก็มีแบบให้โปรแกรมเชื่อมต่อ Wi-Fi กับโทรศัพท์ แต่ผมใช้ไม่เป็นเลยไม่ได้โหลดมา โหลดมาแค่2แอปเนี่ย support เอามาสร้าง support เองไม่ให้เครื่องทำให้อะไรนะพูล่ามันดี แล้วมันตั้งระบบได้เยอะแยะเนี่ยหลากหลายเลย อุณหภูมิหัวฉีดเส้น ใครมีระบบแบบว่าหลายเส้นฉีดโมในครั้งเดียวก็มันก็มีระบบมาให้นะ ระบบพื้นระบบอะไรเต็มไปหมดเลย ผมยังศึกษาไม่หมดเลย ใช้แค่คร่าวๆ ความเร็ว ผมศึกษาแค่ความเร็ว การให้ support น้อย ให้ support มาก ให้ support อ่อน แค่นี้ผมก็หวานหมูละ อันนี้ก็ให้หัวฉีดร้อนก็หวานผมละ แค่นี้ไม่ต้องลงซึ้งอะไร แค่เอามาใช้กับงานเราที่เราถนัด อันนี้โนโอเคครับ โอเคครับ ลองไปใช้ดูนะเด็ก เครื่องถูกก็ เราก็จะสู้กับเครื่องเป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านกับเขานะ <laughs> สู้นะเด็กๆ โอเคครับ ให้มันเป็นงานต้นแบบเพื่อไปหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นโลหะนะเด็กๆ ไปลองใช้ดูนะ ตั้งระบบความร้อนหัวฉีดครับ เดี๋ยวมาดูสิงตัวใสกัน ใช้กับขวดน้ำที่ทำเป็นเส้นครับ โอ้ได้ค่ะ สองตัวที่ลื่นๆขาสิงนะ ขึ้นขาสิงนะ ตั้งให้มันแค่1แค่2นะเดินนะ ให้มันช้าสุดๆไปเลยเด็กๆมันเป็นเครื่องถูก แต่เครื่องเนี้ยฉีดโมเร็วมากเลย ดีอะไอ้พวกราหูมงคลที่ลงในลาซาด้าฉีดโมแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเองเหรียญเลยก็เป็นเครื่องที่ดีเลย แต่ต้องเป็นบอร์ด X3 นะ เป็นบอร์ดเหมือนครูนะเด็กๆบอร์ดที่แถมมากับเครื่องตอนแรกอะรู้สึกว่ามันปรับหัวไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะปรับได้แหละ แต่ไม่ใช่บอร์ดที่แถมมากับเครื่อง ใช้พูล่าเอาอย่าซื้อมาอีกตัวดีกว่า ลองใช้พูล่าปรับเอา พักแล้ว เดี๋ยวมาดูขวดพลาสติกฉีดกัน